สวัสดีครับผมวินนี่นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงบทบาททางการเมืองของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับมหาลัยศิลปากรกันนะครับผม แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะไปรับรู้ถึงบทบาททางการเมืองของมหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยเรามาทราบถึงจุดเริ่มต้นแบบคร่าวๆกันก่อนดีกว่าครับการที่เราเรียนมหาลัยนี้เข้ามหาลัยนี้เราจะไม่รู้ประวัติที่นี่ได้ยังไงครับ เราไปดูและรับชมรับฟังพร้อมๆกันกับผมเลยครับ Let's go ต้องกล่าวก่อนเลยนะครับว่ามหาลัยศิลปากรของเราเนี่ยเป็นมหาลัยรัฐนะครับเดิมทีคือโรงเรียนประณีตศิลปกรรมสังกัดกรมศิลปากรครับเปิดสอนในรายวิชาจิตรกรรมประติมากรรมหรือว่าเรียกง่ายๆว่างานเขียนงานปั้นนั่นเองครับโดยในช่วงสมัยนั้นจะสอนให้กับข้าราชการและนักเรียนครับ
อ้าวพี่แล้วกรมศิลปากรมันเกี่ยวกับมหาลัยศิลปากรไหมอะพี่
ใช่ครับมีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนครับผม เราต้องบอกก่อนเลยว่ามีบุคคลทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องในการก่อตั้งกรมศิลปากรด้วยนะครับก็คือพระยาอนุมานราชธนครับซึ่งต่อไปนี้เราจะมาเล่าประวัติคร่าวๆของพระยาอนุมานราชธนกันครับผม ในปี 2447 เนี่ยพระยาอนุมานราชธนได้เข้ารับราชการครั้งแรกในตำแหน่งเสมียนโทกองภาษีขาออกกรมศุลกากรครับและในปี 2463 ได้เป็นหัวหน้าเจ้าพนักงานรับเงินเดือนภาษีอากรและได้เป็นผู้ช่วยอธิบดีกรมศุลกากรในปี 2465 ครับผมในปี 2475 ครับได้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้นครับเลยได้ถูกแต่งตั้งเป็นผู้แทนราษฎรชั่วคราวครับแต่ก็อยู่ได้ไม่นานเมื่อถึงปี 2476 ก็คืออยู่ได้ปีเดียวเองครับ แล้วก็เดือนพฤษภาคมได้ถูกปลดออกจากการรับราชการทันทีครับ แต่ก็ไม่มีอะไรฉุดเขา ไว้ได้นะครับในปี 2478 เนี่ยพระยาอนุมานราชธนได้เข้ารับราชการอีกครั้งในตำแหน่งหัวหน้ากองศิลปวิทยากรครับ ตอนนี้เริ่มเกี่ยวแล้วนะครับ จากการชักชวนของหลวงวิจิตรวาทการครับ ซึ่งเรื่องราวมันง่ายมากครับก็คือ คนสองคนนี้เนี่ยเขาเดินเที่ยวกันตามถนนสีลมแล้วก็ชวนไปทำงานครับ แล้วพระยาอนุมานราชธนก็ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าโอ้ my god ต่อมาครับในปี 2481 ครับผมกองศิลปวิทยากรเนี่ยได้ร่วมกับกองหอสมุดแห่งชาติกลายเป็นกองวรรณคดีและมีคำสั่งให้พระยาอนุมานเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้ากองครับจนฟื้นมาถึงปี 2485 ครับเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ พระยาอนุมานราชธนเนี่ยได้เลื่อนขั้นเป็นข้าราชการชั้นพิเศษในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญกรมศิลปากรและเป็นอธิบดีกรมศิลปากรครับโอ้โหต้องพิเศษขนาดไหนนะครับเนี่ยขนาดที่ว่าเกษียณแล้วแต่ยังไม่ให้ออกต้องทำงานต่ออีก5ปีนะครับต่อมานะครับพระยาอนุมานราชธนเนี่ยได้ร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งโรงเรียนศิลปากรแผนกช่างขึ้นมาครับซึ่งต่อมาเนี่ยได้ยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยศิลปากรในปี 2486 นั่นเองครับ ซึ่งที่แรกเนี่ยครับที่ม.ศิลปากร ได้ถูกจัดตั้งก็คือพื้นที่ของวังท่าพระนั่นเองครับที่อยู่ ตรงข้ามกับท่าพระจันทร์ม.ธรรมศาสตร์นั่นเองครับแต่จริงๆก็มีประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่เกี่ยวข้องเหมือนกันครับแต่ที่ผมไม่เล่าเพราะว่าข้อมูลที่หาได้ในวันนั้นมันหายไปแล้วครับ หาไม่เจอก็ต้องเลยอุบไปก่อนครับขอโทษครับ อ้าวกลับมากันดีกว่าครับคือที่แรกที่ถูกจัดตั้งเนี่ยก็คือที่วังท่าพระใช่ไหมครับคณะแรกของที่นั่นก็คือคณะจิตรกรรมและประติมากรรมซึ่งในปี 2509 นะครับได้ขยายไปเปิดสาขาอื่นๆที่พระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมครับ โดยตั้งคณะอักษรศาสตร์เป็นคณะแรกที่นั่นครับแล้วก็มีการขยายสาขาแล้วก็แฟรนไชส์มาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงคณะของผมเองนะครับที่ตั้งอินดี้อยู่ที่ตลิ่งชันคณะเดียวโดดๆเด่นๆเลยนะครับก็คือคณะดุริยางคศาสตร์นั่นเองครับที่ถูกจัดตั้งในปี 2542 ครับเพื่อการครอบคลุมการเป็นม.ศิลปะของแท้นั่นเองนะครับแล้วก็มีการขยายขอบเขตการศึกษาไปยังเพชรบุรีครับเป็นวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีครับผม แล้วก็จัดตั้งคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรขึ้นทำให้มี3วิทยาเขตด้วยกันนั่นเองครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงหัวข้อบทบาททางการเมืองของบุคคลครับครับขอ disclaimer ไว้ก่อนว่าสิ่งที่กำลังจะพูดต่อไปนี้เนี่ยทางมหาลัยไม่ได้ involve หรือว่ามีส่วนร่วมโดยตรงนะครับในเหตุการณ์ที่ผมกำลังจะเล่าส่วนใหญ่จะเป็นบุคลากรหรือว่านักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ใน มหาวิทยาลัยศิลปากรนั่นเองครับซึ่งการแสดงออกถึงความมีส่วนร่วมในทางการเมืองของเขาเนี่ยก็อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมใช้ตรรกะเหตุผลและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนครับป่ะ let's go เราไปฟังกันดีกว่า ในปี 2549 นะครับมหาลัยศิลปากรเนี่ยร่วมดันปฏิรูปการเมืองรอบ 2 โดยรองศาสตราจารย์ดร.วิวัฒน์ชัยอัฏฐากรครับ เป็นอธิการบดีมหาลัยศิลปากรครับได้แถลงข่าวจัดการประชุมวิชาการภายใต้หัวข้อ ตื่นคิดตื่นรู้กู้วิกฤตชาติครับเพราะในช่วงนั้นเนี่ยกำลังมีวิกฤตการณ์เกี่ยวกับเรื่องต่างๆอยู่และไม่อยากให้ประเทศไทยเนี่ยต้องปฏิรูปแบบก้าวกระโดดครับแต่ว่าเขาอยากให้เป็นแบบทีละขั้นตอนครับ เป็นพิธีรีตองอะไรอย่างนี้เขาจึงจัดการประชุมขึ้นครับโดยได้รับเกียรติจากคณาจารย์ดังๆมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายครับวันนั้นเนี่ยเหมือนยกทั้งสภามาตั้งที่มหาลัยศิลปากรเลยก็ว่าได้นะครับต่อมานะครับในปี 2562 เนี่ยนักศึกษาศิลปากรครับได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งแรกในรอบหลายๆปีที่ผ่านมาผ่านทางหัวข้อ เลือกตั้งครั้งแรกหัวใจก็แตกสลายครับเป็นนิทรรศการที่ถูกจัดขึ้นในวิชาเรียนครับประกอบไปด้วยภาพถ่ายขาวดำของนักศึกษาแต่ละคน3ภาพครับที่สื่อถึงมุมมองการเลือกตั้งที่ผ่านมาครับซึ่งก็สามารถตีความไปได้หลายๆแบบนะครับและก็จริงๆภาพนี้ก็ไม่ได้รุนแรงเกินที่จะนำเสนอต่อสาธารณะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยรูปภาพนี้จะสื่อความหมายยังไงก็ขึ้นอยู่กับคนที่ตีความภาพนั้นๆเองครับ ต่อมากันติดๆในปี 2563 ครับ นักศึกษาของมหาวิทยาลัยศิลปากรได้จัดตั้งกลุ่มศิลปากรเสรีขึ้นมาครับโดยรวมพลังกันเพื่อต่อต้านการแบ่งชนชั้นทางสังคมเป็นการเรียกร้องต่อรัฐบาล 3 ข้อครับโดยมีนักศึกษาเข้าร่วมมากกว่า 2,500 คนเลยทีเดียวนะครับ โดยนิสิตทุกคนเนี่ยใช้เทปดำปิดตาโรงเรียนสถานศึกษาเพื่อไม่ให้ส่งผลกับสถานศึกษาหรือว่ามหาลัยนั้นๆนะครับวันนั้นนะครับก็ได้มีการปราศัยในหัวข้อต่างๆอย่างมากมายนะครับและจบลงด้วยการร้องเพลงดอกไม้จะบานและดาวศรัทธาครับและการชุมนุมวันนั้นเนี่ยก็ยุติลงด้วยความปลอดภัยครับ มาที่เหตุการณ์ต่อมาในปี 2564 ครับศิษย์เก่าศิลปากรรายหนึ่งเนี่ยได้ทำการร่างจดหมายขึ้นมาครับและส่งไปถึงอธิการบดีครับในเนื้อหาของจดหมายนะครับจะย้อนเล่าถึงการร่วมม็อบกปปส.ครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการนำไปสู่การรัฐประหารครับสืบเนื่องต่อมาอย่างรัฐบาลชุดปัจจุบันซึ่งส่งผลทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบจากการบริหารที่ผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจที่พังพินาศไปแล้วหรือว่าเรื่องปากท้องของคนไทยในประเทศการร่างกฎหมายที่สร้างความเหลื่อมล้ำมากมายทำให้ มีการเสียชีวิตโดยไม่จำเป็นของประชาชนมากมายครับจริงๆนักศึกษาก็พยายามที่จะพูดคุยและเล่าถึงปัญหาที่ เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าการพูดเนี่ยก็ <laughs> เหมือนหูซ้ายทะลุหูขวาครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อที่เราตั้งใจทำขึ้นมากันในวันนี้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย เป้าหมายของกลุ่มเรานะครับไม่ได้ต้องการที่จะสนับสนุนให้นักศึกษาก่อม็อบกันเนาะหรือว่าตั้งกลุ่มแก๊งต่างๆนะครับแต่ว่าเราตั้งใจทำมาเพื่อศึกษาประวัติการมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างเหมาะสมของมหาลัยและบุคคลที่เกี่ยวข้องกับมหาลัยศิลปากรเพียงเท่านี้เองครับสำหรับเนื้อหาของกลุ่มเราก็ มีเท่านี้ครับผม ผมวินนี่นะครับก็ขอตัว ลาไปก่อนสวัสดีครับ